เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวฉันจะมาเปิดคลิปเอง ฉันเองจำได้เปล่า ใช่ ฉันเองพีท วันนี้มิกไม่มา ไม่ใช่มิกสิ อ๋อมิกฉันมีเพื่อนชื่อหลายคนอ่ะ ฉันก็เลยค่อนข้างสับสนอ่ะ ขอโทษนะ ทุกคน วันนี้เราจะมาลองแต่งโกโกวากันนะ ซึ่งโกโกวาเป็นเรื่องที่ดังมากใน Squid Game กันเลยนะ ถ้าทุกคนรู้จักอ่ะ ถ้าทุกคนยังนึกไม่ออกก็น่าจะโกโกวากับยองฮีนะ เพราะเขาชื่อคือคนเดียวกัน แต่ว่าเพิ่มเติมคือ โกโกวาเขาอ่ะเป็น ชื่อเล่นๆของเขา แต่ว่าชื่อจริงๆของเขาคือชื่อยองฮีนะทุกคน มา งั้นเรามาแต่งลองมาแต่งอวตารของ ยองฮี พี่ขอเรียกว่ายองฮีแล้วกันนะ ให้เรียกว่า พี่หรือน้องก็ได้นะ เพราะวันนี้พีจะมาเปิดแทน โกโกวาค่อนข้างจะตัวใหญ่ ผิวจะค่อนข้างเข้มหรือว่าขาวก็พี่ไม่แน่ใจงั้นพี่เอาเป็นเข้มก่อนแล้วกันนะ โกโกวาจะตาแบบปึ้งปึ้งจะไม่แบบไม่ค่อยขยับเท่าไหร่งั้นพี่เอาเป็นตานี้ ไม่น่าจะใช่ตานี้สุดนะทุกคนพี่ขอดูก่อน ตานี้ก็ดูใช่แต่ว่ามันดูเหมือนแมวไม่หน่อย พี่คิดว่ามันเหมือนแมวเหมือนแมว อันนี้น่ารักนะ แต่ว่าขอเอาเป็นอันนี้แล้วกันมันคล้ายสุดละ แต่ว่ามือพี่ก็ไปโดนอยู่นั่นแหละ มาเดี๋ยวหาแป๊บนึงนะ ไม่น่าใช่อันนี้นะทุกคนน่าจะเป็นสีดำใช่ไหม เดี๋ยวหาโทนนี้ก่อน น่าจะต้องเป็นดำดำแดงๆหรือเปล่า หรือว่าเอาเป็นโทนนี้แล้วกันนะทุกคน พี่ไม่ค่อยชอบดู Squid Game เท่าไหร่ เพราะอะไรนะหรอ เพราะน่ากลัวพี่ไม่กล้าดู เพราะว่าพี่ค่อนข้างไม่ค่อยชอบหนังน่ากลัวชอบดูแต่หนังน่ารักน่ารัก มีใครดูเรื่องอะไรเดี๋ยวให้ทว่าทุกคนเนื้อทุกคนลองทายแล้วกันนะ ว่าพี่ดูหนังเรื่องอะไร งั้นพี่คิดว่ามันไม่ค่อยเข้ากับตัวละครพี่ลองปรับเป็นผิวขาวก่อนแล้วค่อยปรับเป็นผิวดำแล้วกันนะ เพราะพี่ค่อนข้างจะชอบแต่งตัวคนขาวๆ ต่อไปโกโกวา โอ้ลืมผมโกโกวา โกโกวาผมเป็นไง ปากเป็นไงนะ ไม่เคยเห็นปากอ่ะ งั้นเอาเป็น โกโกวากูทีก็ไม่สิมีได้ เอาเป็นปากแบบนี้ไหม มันก็ไม่ค่อยเหมือนอ่ะ งั้นเอาเป็นปากนี้แล้วกันนะทุกคน มาแก้มพี่เอาเป็นแก้มนี้หรือแก้มนี้ดี หรือว่าอันนี้ อันนี้ก็เข้า แล้วถ้าอันนี้แล้วลองปรับเป็นสีเข้มล่ะ เฮ้ยเข้านะพี่คิดว่าแบบสรุปพี่เอาเป็นสีเข้มดีกว่า ต่อไปผมเลยแล้วกัน ผมโกโกวานเขาเป็นสีดำ สีล่างสุดเลยทุกคน มา น้องโกโกวา น้องยองฮี ผมประมาณนี้ไหม ไม่ค่อยเห็นโกโกวา น่าจะประมาณนี้แหละ อันนี้เดานะถ้าให้ผิดก็ขอโทษด้วยนะ เพราะพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องโกโกวา เพราะพี่ไม่กล้าดู น่ากลัว พี่ดูจากคร่าวๆแล้วมันดูน่ากลัวมากเลย หน้าปก มาแล้วผมต่อเลย ผมนี้มันน่ารักนะ แต่มันไม่ใช่อันนี้คล้ายๆโกโกวานะ แต่โกโกวาจะเป็นอีกแบบหรือเปล่า ชิป โกโกวาไม่น่าใช่แบบนี้นะทุกคน หาแป๊บนึง แบบนี้เหรอ ก็คล้ายๆนะ เพราะโกโกวาก็ ยังไงเนี่ยจะไม่ค่อยได้ งั้นเดี๋ยวพี่ตัดภาพไปให้ดูตรงไอ้ภาพอีกอันนึงให้ที่พี่คิดเองแล้วกันพี่ไม่ตัดแล้ว เอาล่ะพีทมาต่อแล้ว นี่รูป น้องยองฮี ปากแดงๆใช่ปะ น้องน่าจะปากแดงๆนะทุกคน พี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจพี่เคยไป search รูปมาระหว่างน่ะที่พี่หยุดแป๊บนึงอ่ะอ่ะฮะ ผมพี่คิดว่าประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวพี่ขอเปิดหน้าแบบนี้แล้วกันนะ หน้ามาพี่คิดว่าคล้ายๆใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บหนึ่งมันไม่มีเสกกว่านี้อีกเหรอ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะ อันนี้ไม่คล้ายน้องโกโกวาเพราะมันขึ้นสูงไปนิดนึง อันนี้ อันนี้คล้ายนะทุกคนแต่มันค่อนข้างเล็กเลยนะ ชึบชึบ อันนี้น่ารักอะแต่ว่าอยากให้มันย้ายมันลงมาข้างล่างถ้าย้ายลงมาข้างล่างคือใช่เลย สรุปดูคร่าวๆแล้วพี่มีสองอันที่สนใจก็คืออันนี้ทุกคน แต่ว่ามันดูไม่ค่อยเหมือน พี่ก็คิดว่าพี่สงสัยดูที่ดูมาทั้งหมดพี่คิดว่าน่าจะเหมือนอันนี้ไม่ก็อันนี้อะแต่พี่คิดว่าถ้าให้เหมือนจริงๆน่าจะเหมือนอันนี้แหละ ส่วนพี่หน้าม้ามีหน้าม้าอื่นไหมอะอยากดูอย่างอื่นอะ อันนี้มันไม่ใช่ของน้อง ยองฮี ชึบ หาแป๊บนึงนะทุกคน อันนี้ปะมันไม่ใช่งั้นทั้งหมดที่พี่ดูมาน่าจะอันนี้นะทุกคน มาเพราะว่าน้องโกโกวาก็มีหน้าม้าว่าแต่โกโกวามีกิฟไหมเห็นมันจะมีกิฟตรงนี้แต่ว่าดูถ้ามันไม่มีงั้นก็เอากิฟทดแทนได้ไหม งั้นพี่คือว่าลองไปเปลี่ยนเป็นหมวดหมู่กิฟ ความจริงนี้ก็ได้นะ หรือว่าอันนี้ม่วงๆเดี๋ยวลองปรับสีม่วงก่อนนะทุกคน ก็อาจจะได้นะทุกคนสีม่วงหรือสีขาวไม่แน่ใจพี่มองไม่ออก น่าจะ ขาวปะ งั้นพี่คิดว่าเอาเป็น อันนี้สีม่วงแล้วกันนะทุกคน ไม่รู้อะมันไม่รู้อะ หรือวางไว้ตรงนี้แทน หรือว่าเอาอันนี้แล้วกันไม่รู้อะ หรือเอาอันนี้ดีเอาอันนี้แล้วกันคิดเยอะอะ งั้นก็ว่าขอเอาเป็นอันนี้นะครับ โกโกวาเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าโกโกวาใส่ไอต่างหูด้วย ลืมชื่อต่างหูได้ไงเนี่ย ต่อไปก็ชุดของน้องโกโกวาแล้ว โอเค เสื้อเหลืองแบบนี้ชัวร์ อันนี้ไม่ต้องเลือกเลย เสื้อเหลืองเปี๊ยะเลย ไม่ใช่ ฮะ เหลืองมันมีเปี๊ยะด้วยเหรอ กระโปรงต้องกระโปรงนี้หรือเปล่า เพราะโกโกวาก็กระโปรงค่อนข้างยาวนะ แล้วก็ไม่มีกระโปรงเหนือสีส้มแล้วด้วย งั้นเอาเป็นกระโปรงนี้แล้วกันนะ เพราะมันคงไม่มีกระโปรงอื่นแล้วอะ เพราะในเกมอวตารเวิลด์ค่อนข้างกระโปรงน้อยนะทุกคน ต่อไป พี่เอาเป็น ว่าแต่เพิ่งสงสัยว่าทำไมมันไม่มี อ๋อ แบบนี้ก็เข้านะ แต่มันไม่มีสีส้มเลยเหรอ เอ๊ะ อันนี้ได้ปะ ก็ได้นะ แต่ว่ามันจะดีกว่านี้ห้ามมาก งั้นเอาเป็นอันนี้สีส้มแล้วกัน ไม่รู้อ่ะ มันคล้ายอันนี้สุดแล้วอ่ะ เอาเป็นประมาณ อันนี้ส้มอ่อนเกิน ต้องประมาณนี้ปะ ใช่ ต่อไปถุงเท้ามี ขอลองถอดถุงเท้าก่อนนะ เอาถุงเท้าก่อน ถุงเท้าโกโกวาค่อนข้างสูง พี่คิดว่าเดี๋ยวพี่ลองไปหาในเมืองอวตารเวิลด์แล้วเดี๋ยวค่อยตัดมาให้ดูแล้วกัน ถ้าหาเจอนะวงเล็บ โอเค น่าจะประมาณนี้ตัวละครน้องโกโกวา เดี๋ยวน้องโกโกวาจะลองมาเล่นให้ทุกคนดูนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปอยู่ตรงนี้รอก่อนแล้วกันนะ ชื่อขอเอาไปแกล้งโกโกวาเลยดีกว่า ฮิฮิฮิ ดูซิว่าจะได้แกล้งไหม หรือว่าเราจะโดนน้องโกโกวาแกล้งกลับ สวัสดีจ้า ฉันชื่อว่าโกโกวานะ หรือยองหีนั่นเอง โอ้ยเสียง โอ้ยเสียงแหบ ไม่ดัดละโว้ย มาลองกันเลย โกโกวาโกดิ อ้าย ใครมาโยนใส่หน้าฉันเนี่ย โอ้ยเปียกหมดเลยอะ เดี๋ยว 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 หิมะเปียกเลยเหรอทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนบอกก่อนนะว่าหิมะมันเปียกเลยเหรอ ปกติหิมะมันไม่ได้เปียกไม่ใช่เหรอทุกคน โอ้ยฉันแค่พูดผิดเองอย่า ไม่ต้องมาพูด โอเค สงสัยได้มีคนวีนหนึ่งอัตราแล้ว สงสัยค่อยๆเดินหลังหนีดีกว่า นี่เลยครับ รออะไร มาเดี๋ยวพี่ลองไป เดี๋ยวพี่พีทลองไปหาก่อนนะว่ามันมีไหม ถ้ามีเดี๋ยวจะมาหานะ แต่ถ้าไม่มีจะปิดคลิปตรงนี้เลย งั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ งั้นเดี๋ยวลองไปหาเองก่อนนะ เดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวบอก แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็คือจบคลิปเลย งั้นไปก่อนนะ